อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ทำลายอีกหนึ่งฮาแลนด์พังสถิติยิง 40 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก เออร์ลิง ฮาแลนด์จารึกชื่อเป็นสถิติใหม่ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งอย่าง สำหรับการยิงประตูครบ 40 ลูกโดยใช้เวลาสั้นที่สุดเพียง 35 นัด เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอดดาวยิงจากแมนซิตี้เดินหน้าจารึกชื่อเป็นสถิติใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งอย่าง สำหรับการยิงประตูครบ 40 ลูกโดยใช้เวลาสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์จากการซัด 1 เม็ดในเกมแซงชนะแอร์เบไลป์ซิก 3-2 สถิติการยิง 40 ลูกในแชมเปี้ยนส์ลีกเร็วที่สุดก่อนหน้าเป็นของรุดฟานนิสลอย อดีตดาวยิงแมนยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดที่ทำไว้จากการลงเล่น 45 นัด ในรายฮาแลนด์ ก่อนนี้ผลิตสกอร์ไปแล้ว 39 ลูกจาก 34 นัด เท่ากับว่าขออีกเม็ดเดียวเท่านั้นในระยะ 10 เกมถัดไปเพื่อทำลายสถิติของรุดฟานนิสลอย อย่างไรก็ตามฮาแลนด์ไม่ต้องใช้เวลานานเลย โดยเขายิงเพิ่มได้อีก1ประตูในเกมแซงชนะแอร์เบไลป์ซิก 3-2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ผลจากการยิงเพิ่มได้เรียบร้อย ทำให้หัวหอกนอร์เวย์วัย 23 กลายเป็นเจ้าของสถิติยิงประตู ในแชมเปี้ยนส์ลีกได้เร็วที่สุด ด้วยการลงสนามเพียง 35 เกมเท่านั้น และก็ยิงไป 40 ลูก ลูกดังกล่าวยังเป็นลูกที่ 5 ในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ของฮาแลนด์นำดาวซัลโวเคียงข้างกับลาสมุสฮอยลุนของแมนยูไนเต็ดและอัลบาโร โมราต้าดาวยิงจากแอตเลติโกมาดริด นอกจากนี้เป็นประตูที่ 12 แล้วฮาแลนด์ยังสังหารใส่แอร์เบไลป์ซิกหากนับรวมตอนที่เล่นให้กับดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านี้ด้วย แกรี่ เนวิลเชื่อว่าคอบบี้ ไมนูอาจเป็นนักเตะคนเดียวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาอยากได้ แกรี่ เนวิลเชื่อว่าคอบบี้ ไมนูอาจเป็นนักเตะเพียงคนเดียวของแมนยูที่เป๊ปอยากได้ไปร่วมทีมแมนซิตี้ มันน่าประทับใจมากนะแต่เขามีอายุ 17 หรือ 18 ปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขายังต้องพัฒนาอีกมากมาย แน่นอนเขามีความสามารถทางเทคนิคและทักษะ คุณคงไม่ได้ให้เขาลงตัวจริงแมนยูถ้าคุณไม่มีสิ่งนั้น คุณจะไม่ถูกเลือกจากอเอริก เทน ฮากถ้าคุณไม่มีสิ่งนั้น เขาลงเตะที่กูดิสันพาร์คท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรแต่เขาแสดงเห็นถึงคลาสอันยอดเยี่ยม ผมมักจะตัดสินผู้เล่นเมื่อพวกเขาพบกับช่วงเวลาที่ยากที่สุด ซึ่งแมนยูไนเต็ดเจอสิ่งนั้นโดยเฉพาะในครึ่งแรกที่เจอเอเวอร์ตันแต่เขาเป็นคนเดียวที่เล่นได้อย่างโดดเด่น สิ่งที่ผมชื่นชมเขามากที่สุดและมันเจ็บปวดที่ต้องพูดแบบนี้ ผมหวังว่าทุกคนจะยอมรับสิ่งนี้ด้วยสปิริตที่ถูกต้องเพราะเขาดูเหมือนเป็นนักเตะแมนซิตี้เลย พูดตามตรงเมื่อผมดูเขาผมคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่เป๊ปอยากได้ไปร่วมทีมแต่โชคดีที่แมนยูมีเขาอยู่ มิดฟิลด์วัย 18 โชว์ความได้น่าประทับใจในการประเดิมลงสนามตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกช่วยแมนยูไนเต็ดบุกถล่มเอเวอร์ตัน 3-0 เป๊ปเป็นปลื้มแมนซิตี้สู้สุดใจจนแซงชนะไอเบเรซิก เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้สะใจอย่างแรงกับผลงานของลูกทีมในการแซงชนะไอเบเรซิก 3-2 หลังตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อน 2-0 ในครึ่งแรก เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้ฉีกยิ้มกว้างอีกครั้งกับผลงานลูกทีมในการยิงแซงชนะไอเบเรซิก 3-2 หลังจะตกเป็นฝ่ายตามหลัง 2-0 ในครึ่งแรกซึ่งเป็นการแสดงออกถึงสปิริตอย่างเต็มที่ และเมื่อที่จริง กองทัพเรือก็มีการการันตีเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่แหละแชมเปี้ยนส์ลีก กวาร์ดิโอล่าเผยหลังเกมที่โดนลูอิสโอเพนดายิง 2 เม็ดฉีกสกอร์นำ 2-0 ในครึ่งแรก ไลป์ซิกเป็นทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ตลอด 4 หรือ 5 หรือ 6 ปีหลังมานี้ ในเกมรับเราเสียประตูกันเยอะเกินไปคุณจึงต้องเอาชนะจังหวะตัดเกมให้ได้และเราก็ทำกันได้ไม่สำเร็จ เราต้องพยายาม relax กันใหม่ให้ได้มากที่สุดและเราก็ตอบสนองกันได้ดีเป็นที่สุด เราเป็นแชมป์กลุ่มและผมพอใจมากกับปฏิกิริยาในท้ายที่สุดซึ่งทีมของเราวิ่งและสู้ด้วยสปิริต และมีการปรับเปลี่ยนจังหวะการ pressing เป็นอีกครั้งที่ริโก้ รูอิสเล่นได้อย่างโดดเด่นและฟิลโฟเดนก็เด็ดขาดมากในพื้นที่สุดท้ายรวมถึงเชเรมี่โดกูก็เปลี่ยนจังหวะให้ทีมเราได้ด้วย ทั้งนี้แมนซิตี้ชนะ 5 นัดรวดยืนยันการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม G และยังเหลือโปรแกรมนัดสุดท้ายออกไปเยือนเซอร์เวนาสเวดดาที่เซอร์เบีย 13 ธันวาคมนี้ เลอันโดร ทรอสซาร์ตัวรุกอเนกประสงค์ของอาร์เซนอลไร้ปัญหาในการเล่นหลากหลายตำแหน่งนับตั้งแต่ย้ายจากไบรตัน ขอแค่มิเกล อาร์เตต้าสั่งมา พร้อมก้มหัวยอมรับครับผมเหมาะสมครับนาย เลโอเล่นไป 15 นัดทุกรายการในซีซั่นนี้ทำไป 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือเล่นมาเกือบทุกตำแหน่งในแดนหน้าทั้งปีกซ้ายหัวหอกตัวเป้าหน้าต่ำหรือบางช่วงของเกมลงมาเป็นกองกลาง ทัศนคติไร้อัตตาเห็นแก่ประโยชน์ทีมเป็นที่ตั้งคือสิ่งที่แข้งวัย 28 พร้อมเสนอให้แก่อาร์เตต้าเพื่อส่งแข่งอีกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับลอง ด้วยความสัตย์ของการซ้อมผมเปลี่ยนตำแหน่งทุกวันแต่เรื่องนั้นผมเอาอยู่มันเป็นความตั้งใจแต่แรกอยู่แล้ว มันคือแนวทางที่ติดตัวผมอยู่ในเวลานี้ผมจำเป็นต้องเปิดใจว่าตัวเองสามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งแล้วก็ทำการบ้าน ว่าจะถูกจับลงตรงไหน ผ่านประสบการณ์ถึงตรงนี้ผมพยายามทำงานที่ถูกมอบหมายและเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาร์เตต้าก็ไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษแต่ตำแหน่งที่แกจับยืน ตลอดเส้นทางอาชีพผมผ่านมาหมดแล้ว อาจมีบ้างบางตำแหน่งที่ปักหลังนานหน่อยโดยปกติเป็นคนหัวไวเรื่องจับฉ่ายไม่มีปัญหา เลโอนอกจากอเนกประสงค์แล้วยังมากับความโชคดีเพราะทุกเกมเหย้าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้สามารถพูดทำประตูได้สำเร็จพร้อมพาชัยชนะให้กับทีมได้ สโมสรลิเวอร์พูลติดตามสถานการณ์ของดอนเยมาเล่นตัวรุกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างใกล้ชิด หลังจากทราบว่านักเตะวิ่งเต้นเปลี่ยนเอเย่นผู้ดูแลผลประโยชน์ รายงานจากสปอร์ตดิวบอกว่ามาเล่นคือหนึ่งใน shortlist ของหงแดงมานาน แม้ฤดูกาลนี้จะสร้างผลงานน่าประทับใจ 18 นัดทำไป 5 ประตู 2 แอสซิสต์ซึ่งก็มักจะลงเล่นไม่ครบ 90 นาที สัญญาปัจจุบันที่เหลือของเดือนมิถุนายน 2026 ที่ทำให้นักเตะเริ่มมองหาความมั่นคง รวมถึงโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งกว่าเดิมจึงเลือกเปลี่ยนตัวแทน จากเดิมอยู่ภายใต้สังกัดซูเปอร์เอเย่นผู้ล่วงลับมิโนไลโอล่า และยังมีลาฟาเอล่าปิเมนตาเข้ามาสารงานต่อ แต่เพราะเขาไม่ใช่ดาราเบอร์ต้นๆของค่ายจากการดูแลก็อาจจะตกหล่น จึงเลือกไปอยู่กับสังกัดเล็กกว่าอย่าง Dutch XXL Agency ซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันกับลาสมุสไฮลุน หัวหอกแมนยูไนเต็ดและโคดี้กาโป้ของหงแดง นั่นจึงทำให้น่าติดตามว่าความสัมพันธ์ของเอเย่นเจ้านี้กับลิเวอร์พูลจะสามารถนำมาเล่นเป็นแข้งดัตช์คนที่ 4 ยังถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป จากเฟอร์กิลฟันไดกักโปและไรอันไฟเบนเบิร์กได้หรือไม่ สโมสรเชลซีไม่มีความประสงค์ที่จะปล่อยอาร์มันโดโบรยากองหน้ามากประสบการณ์ไปในตลาดเดือนมกราคม 2024 ต่อให้ถูกฟูแล่มเทียวไลเทียวคือก็ตาม รายงานจาก Standard Sport บอกว่าโบรยาที่เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่ายังได้รับโอกาสน้อยนิดจากมาริซิโอ โปเชติโนเพียง 6 เกมจากทุกรายการในซีซั่นนี้ หากทำเป็น 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ ด้วยเหตุนี้เจ้าสัวน้อยจึงจับตาสถานการณ์ของหัวหอกวัย 22 ปีอย่างไม่กระพริบตา เพราะทราบว่าโอกาสในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยิ่งน้อยลงไป เมื่อต้องเป็น choice สำรองของนิโคลัสแจ็กสันและคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูซึ่งจ่อจะหายเจ็บเข่ากลับมา จึงนำไปสู่การทาบทามยังสิงห์บูถึงความเป็นไปได้ในการดูดอาร์เซนอลทั้งแบบเช่ายืม หรือซื้อขาด อย่างไรก็ตามเชลซียังหวงดาวยิงแอลเบเนียนเพราะเชื่อว่ายังมีประโยชน์ในอนาคต อีกทั้งสัญญาก็เหลือถึงเดือนมิถุนายน 2028 กลุ่มความได้เปรียบทุกโต๊ะบนการเจรจา อันหนึ่ง ตำแหน่งผู้ผลิตประตู คือสิ่งที่จำเป็นของมาโกซิวา เพราะท็อปสกอร์วิลเลียนทำไปแค่ 3 ลูก